โทษจ้า
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสียใจแล้ว
คุณพี่คุณพี่
ช้าง ช้างมาหน้าบ้าน
โอ้ยคุณพี่คนสวยเสียรักแล้ว
เสียรักเสียรักแล้ว
มาได้สุรินทร์ครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาถ่ายรูปมา
มื้อนี้มา มาเบิ่งช้าง
มาลูกมา มาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวมากินนะครับ
พี่พี่เอาตังค์ให้
กินตะกล้วยครับอ้อย
ทำบุญ
เอาตังค์ให้สร้าง
ยังมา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 นี่มานี่
หันหน้าถ่ายรูปใน
อ้อย
เอาไปใส่ไปมือไปเดี๋ยวสิ
ลูกมามา
ใส่ได้ปะให้เพิ่นหยิบเอา
ถ่ายให้ นี่นี่
เอาหยิบอะไร
คือเว้า
เพิ่นบ่กิน
ครับคุณ
อ้อย
หมากเกษตรเพิ่นบ่กิน
ข้างหน้าเอามาพี่ก็ได้ครับ กินมากินครับ
เอาให้เอาให้
กินแต่กล้วยกับอ้อย
อุ้ยห่วย
ขอบคุณนะครับ
เอากล้วยบ่มีติ
เฮ้ยติ้วถ่ายรูปให้
ไม่ได้แหวน
อ้อย
ได้ติ้ว
จ้า
บ่มีติกล้วยบ่มีเอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มาอันนี้ถ่ายวิดีโออยู่
ติ้วถ่ายรูปให้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เบิ่งแน่จ้าต่างมาหน้าบ้านโอ้ยใส่ละ
อ๋อสั่งเขาบ้าน
มาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลย
หันหน้าไปนู่นลูก ยาถ่ายรูปให้ลูกสาวเนี่ย
มาเลยครับ
โอ้ยตาย
หนูหันหน้ามา
ผมไม่ได้ขายกล้วยครับผมขายแต่หมูแหวนหมูสวยครับ
โอ้ยโศกโศกมันมัน
น้องหันมาเลยเด้
เอาเอา เอาเอา
เออเนาะ
เอาตู้ตู้อันเสาเฮียไหนเนี่ยตู้เสาเฮียไหนโศกโศกเนี่ย
ขายกล้วยเนาะ
เออสร้างเหยียบง่าพญาเหยียบเงี้ยนมันนี้มาเหยียบ้เหยียบแง่
โศกโศกมันมันเด อสาธุ
เออ
ลูกให้หลานร่ำรวยมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
ขอเลยเบอร์ขอนี่ขอมั่งขอมีขอทำขอสุขขอ
สาธุสาธ
ขอบารมีเดุ้อเอาสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเงี้ยนเพิ่นแล้วให้ส่งมาเย็นเด้อครับเด้อ
สาธุเอ้ยสาธุเอาคือบ่มีเงินหน่อย
สาธุค่ะ
ให้ถูกหวยระเบิดรับรวยทุกคนทุกคน
เขียดมีเงินมีเงินจากยี่สิบบาทบ่เฮายืมยืมก่อนเดี๋ยวเฮาไป
เดี๋ยวจ้าจะเพิ่งไป
เดี๋ยวเด้อจ้า
อายุดีมีแห้งอย่าพากันเข่าเด้อเป็นสาวพี่เลย
เอาเถือะกันวันนี้อย่าเพิ่งไปนะจ้า
จ้า
เอาอ้อยแหมอยากได้อ้อยแหมคือบ่เอาอ้อยก็ได้
อุ้ยไม่ได้ท่ารีบว่ะ
แม่
ให้ให้ให้
แม่เอาเปล่า
ให้พี่ทายให้
แม่กินเปล่า
เอาเงินใส่ใส่นี่จ้าเอาอ้อยได้บ่
ให้ให้เจ้าของเพิ่น
เอามานี่ก็ได้ครับ
แม่ลองจับ
เราเก็บอะไรไหมครับราคาง่าครับ
เต้
อ๋อมันมี
อยู่ดีแม่นะครับเด้
อยู่ดีไปแห้งเด้
อ
อให้ร่ำให้รวยเด้อ
ด้วย
เบียร์แก่กับมีแต่
เบแก้กับมิจ้า
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
มาจากไสนี่จ้ะ
มาได้สุรินทร์ครับ
อ๋อ มาจากสุรินทร์
ขอบคุณครับให้รับไปรวยอยู่ดีแม่แข็งแรงคือสร้างเด้อนะ
เสียวป่ะ
เบียร์
เด้อ
ไม่อะไรอ่ะหนูอยู่ใช่ไหม
แก่เท่าไหร่จ้ะ
ถามพ่อค้าเพิ่นหมดนะครับผมมีหน้าที่ที่สั่งอย่างเดียว
แม่แม่เป็นคนที่กลัวช้างอ่ะ
ได้ทายไป
ผมมีหน้าที่บังคับสร้างอย่างเดียว
มานี่ที่ทายให้มา
ได้แล้วได้แล้ว
เอามาเลยจ้า
แม่
เจ๊คนสวย
เอาให้เลยจ้ะ
กลัวอะไรอ่ะ
อยู่ดีไม่แรงร่างกายแข็งแรงคือช้างเด้
กลัวอะไรอย่า
อ
สาธุ
ปด แหมว่าพวกปดไม่ยังปดเลยลูกไม่เท่าไหร่แต่แม่เนี่ยแหละ
ปากซีดมากเลย
ไปทาปาก
เออ
ขอไปทาปากจักหน่อยก่อน
เอาไปทาปากก่อนดีกว่า
อืม
ของดีเขาไปต่อดอกเจเขาไปเตะตึม
อืม
ที่ดีเออของดีเขาไปเตะตึมจ้า
เลขเรา
นั่นล่ะลงไหนอยู่กับโตลงไหนอื่นไม่ได้ดิ
เอ้ากำลังสิว่าเอ้าสร้างมีหยังตะนออยู่ขาหูพะนะขาเล่าแหม
ขอขา
ขาเล่าตะนอ
ขาควานช้าง
โอ้ยกินก็ดีเนาะ
ขาที่หาเป็นคนตัดออกเลยครับคนมีหาขาดิ
อืมเป็นตัวผู้หรือตัวแม่นี่
ตัวปูครับ
คนที่หาขา
ตัวผู้ชื่อว่าหยัง
คือทองคำครับผม
ทองคำให้อีแม่ร่ำแม่รวยเด้อลูกเด้อ
ด้วยเราก็อย่าลืมกันด้วยครับเด้อ
บ่ลืมดอกทองคำแม่นบ่สา
ครับจะ
ธุให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
จักปีแล้วนี่จ้ะ
สามสิบปีครับ
สามสิบปี
อายุรุยแข็งแรงสมุทรทุกคนละให้เป็นสาวสิละตลอดไปเนาะ
สาธุอืม
อย่าเฒ่าเถอะ ไม่ต้องเฒ่าดอก
บ่บ่เฒ่าดอก
หมูย่อมเฒ่าดอกดิ
ย่อมเถ่า
เราไปซื้อกล้วยบ่
จ้าเราไปซื้อกล้วยอยู่
จ้า แป๊บนึง
ครับครับ
ใช่ลูกอีกละ
โอ้ ยผู้น่ะโอ้ยแบงค์ร้อยมื้อนี้เพิ่นรวยหัว
ไปเก็บ
มาดิเอาโชว์โชว์แบงค์ร้อยนะจ้า
ไปเก็บยากก้อนเล ย
ไอ้โชว์แบงค์ร้อยมาหนึ่งนี่แน่
เออคนนี้ถูกหวยคนนี้ถูกหวย
แบงค์ร้อยเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่ให้คำให้คุณนะจ้าให้กลับมาเป็นสิบสิบล้านเด้อ
เออ
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ ให้ประเทศไทยพ้นจากโควิด
ท่านร้อยหนึ่งท่านเป็นร้อยหนึ่งล้าน
ทุกๆทั่วโลกพี่น้องทั่วโลกให้พ้นจากโควิดนะจ้าเนาะให้ผ่านไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
ผีก็กินได้พี่กินแล้วครึ่งผีก็ได้ครับ
มื้อนี้อั่น
กินเหล้าเยอะ
หน้ามาเบลไปให้แม่ถ่ายรูปให้ลูก ไปลูกไป ไปข้างๆไปลูกไปข้าง
โอ้อยู่นี่ได้เงินเพิ่นได้เงินหลายร้อยอยู่เนาะซื้อซื้ออาหารให้สร้าง
เออว่าคนได้หลายหน่อยเลยได้ทองคำ
ทองคำให้อีแม่ร่ำแม่รวยเด้
หนูให้น้องอยู่ข้างหน้าสิลูกหนูไปบังน้องหมด
อ
ทาลิป
เลย
มายืนคนละข้างเลยจ้ะ
มาแล้วเจ๋ว
ตื่นเต้นจ้าเพราะว่าบ้านบ่บ่ใครมีสร้างเข้ามา <laughs> เห็นสร้างก็เลยพากันตื่นเต้น
เบลหนูยืนข้างนี้ก็ได้เบล คนเล็กยืนข้างนี้ก็ได้
สวัสดีค่ะพี่กวางคนละข้างสิลูกเออคนละข้าง
นั่นน่ะ ช้าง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 
ย่าน
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆนี่อย่างนั้นง่วงบ่นั่น
ง่วงครับง่วงง่วง
ง่วง
เอาเอาบังมี่แปดริ้วไปให้สร้าง
เอาคลิปนี้ก็พอเอาให้ให้สร้างเตี๋ย เอาคือดีแท้
เอา
เจ้าของเอาไปให้เขาบ่เอาไป
ให้จักมวย
ให้เบิดนั่นล่ะ
ให้หมดเลยเตี๋ยให้หมดได้บ่ นี่บักนี่ขนุนขนุน ให้หน่วยเหมือนหน่วยได้บ่นี่เอาผิด
คนกินได้ปะ
มื้อนี้ทำบุญน้ำกันเด้อจ้าเด้อนี่เด้อให้อาหารช้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์ ติวโทรศัพท์ติด
ครับ
บ่ได้ตัวดีบ่
เรียบร้อยแล้ว คนมาสี่คนเดียว
เอาให้ได้เลยแม่บ่หั่น
สร้างเป็นเก่าได้เนาะ
ยักษ์แหละครับเดียว
มันกูเบีย
กล้วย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 
โอ้สูงกระเดียนเฮ้ยเพิ่น
ให้ชีวิตกล้วยกล้วยเด้อ
จ้าเพิ่นหยิบเงินมาได้ต้องให้เจ้าของจ้า
ทองคำเอ้ย เพียระวัง
ว่าไปยังหรอกครับว่าไปยังหรอก
เฮ้ยลุง
ครับ
ไม่กล้าวะ
คำคูณเด้อจ้าเด้อ
โอ้ยเป็นหวีเลย
ไม่จับเลี้ยง
เอาเอาไปเอาไปย่านวะ
นี่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นกินเยอะเพิ่นกินเยอะ
อ่ะ คลิปนี้กับพ่อสำนีก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้ทุกๆคนให้ พี่น้องอั่นประเทศไทยทุกคนพ้นไกลจากโควิดเนาะจ้าเนาะ ทั่วโลกนั่นล่ะจ้าให้ผ่านไป ให้ได้เนาะค่ะเนาะพร้อมกับสวัสดีปีใหม่ ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ ให้มีความสุขตลอดปีและตลอดไปทุกๆคนนะจ้าเด้อพี่น้องชาว YouTube ทั่วโลกนะจ้าสวัสดีค่ะเจอกันคลิปใหม่นะคะบ๊ายบาย